ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณสำหรับทิปครับผม ไม่ทิปกลับคืนนะฮะ บอกไว้ก่อน กดไม่เป็นครับ สำนักซีกล้องใช่ไหมครับ รับเปิดกล่องไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาเบโด จัดไป ขอบคุณสำหรับทิปครับผม ขอบคุณมากครับ เล่นกับผมมีแต่วินฮะ Thanks for game เดี๋ยวรอเลิกก่อน เฮ้ยมีพลาโบด้วยว่ะ คิดถึงพลาโบจัง ห้องยังไม่มาเลย อะไรวะเนี่ย ปวดหัวจริงๆกับ music pack อันเนี้ย รอสักครู่แล้วกันเดี๋ยวห้องมาก่อนฮะ ก็ขี่ยัง Mister Cat อ่า จอยหกทับสิบแล้ว เดี๋ยวก็มา โอเค รอสักครู่ ระหว่างรอนะผมเราก็จะมาเปิดนะฮะ กล่องนะครับผมตามคำเรียกร้องฮะของแฟนๆนะครับ แฟนเพลงที่ อยากจะดูฝีไม้ลายมือของ God นะผม God is real นะครับผม ได้ฮะได้จัดไปจัดไป อันนี้มีอยู่ให้เปิดอยู่เท่าไหร่เนี่ย อ่าหกกล่องนะครับเป็นกล่องทองสองอันนะครับซึ่งมันน่าจะเป็นผ้าคลุมรูบิกสีทองนะฮะ เมื่อคืนฝันไปเจอผ้าคลุมรูบิกสีทองมันติดอยู่แบบ หน้าจอผมแล้วมีแชทที่ไหลแบบ ไหลเยอะมากแชทแชทมันไหลเยอะมากแล้วก็แบบโอเค แชทไหลเยอะมากแบบหูพี่เทพซ่าเทพวะเทพวะอะไรเงี้ยโอ้ก็เลยแบบได้ได้จัดให้ ก็เลยเป็นนิมิตหมายอันดีครับที่เราจะได้เปิดอะไรบางอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มที่กล่องหนึ่งก่อนเลยแล้วกันฮะ เกมมันเริ่มยัง อ๋อเกมจะเริ่มแล้วครับ เอ็น ไอ พี กับทีม Empire โอ้เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวเริ่มเปิดเลยแล้วกันฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้หัวสลาครับซึ่งหัวสลานี่น่าจะได้ไม่ยากนะครับตามสูตรแล้วนะฮะไป มีอยู่สี่กล่องเท่านั้นครับสบาย เอ้ย ไม่เป็นไรมันเป็นแค่เสียวๆครับ Open Another ครับผม เฮ้ย มันหายไปต่อหน้าต่อตาได้ยังไงมันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องแล้วฮะ ไปอีกกล่องหนึ่งครับผม กุ๊ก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 มาแล้วกุ๊กกุ๊กเฮ้ย กุ๊ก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  เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ถูกต้อง เหลืออยู่กล่องเดียวเอง มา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 ลูกมา กุ๊ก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 อ้า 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 ก็ยังดีกว่าอักเลือดก็อักเลือดฮะ อ่า Very rare very rare โอ้ Alien Covenant สี่กล่องสี่กล่อง สี่กล่อง อ่า อ่าสี่กล่องสี่กล่อง ทีแรกว่าทีแรกบอกว่าเอออยากจะได้แค่สีนี้พอแต่แบบพอสีทองมาแบบไม่อยากได้แล้วอยากจะกดย่อยทิ้งไงไม่รู้ก็แบบเออแต่เห็นแบบคนอื่นอยากจะดูเป็นสักขีพยานอะไรเงี้ยก็โอเคโอเคได้ได้ได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกล่องทองดีกว่า ซึ่งกล่องทองก็มีโอกาสได้กล่องหนึ่งกล่องสองกล่องสามนะฮะแล้วก็อันนี้ครับผมเราก็จะมีเอ่อทางด้านผ้าคลุมรูบิกซึ่งผมฝันไว้ว่าเฮ้ยผ้าคลุมรูบิกมันมาอยู่ใน ไอ ดี ผมได้ไงวะอ๋อที่ไหนได้เปิดได้นี่เองอะไรเงี้ย story มันเป็นอย่างงี้ฮะก็เลยแบบเออได้ได้เปิดสักสองกล่องแล้วกันปะเปิดสักหน่อยเสียเวลา กุ๊ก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 โอ้ อ้าว มากุ๊ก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 อ้า อ้า อาคุมรูบิก แล้วก็ เนี่ยเป็นการสาธิตแบบ คือมันเป็นคือมันเป็น ไอ ดี คนอื่นซึ่งซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากจะ มันภาพเดจาวูคนละแบบกันมันเป็น ไอ ดี ผมอันนี้มันเป็น ไอ ดี คนอื่นเป็น ไอ ดี อัลบโดซึ่งแบบเฉยๆผมว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ ดี ผมช่างมันแล้วกัน เปิดอีกสักสองอันแล้วกัน เพื่อแบบให้คนแถวนี้อิจฉาซะหน่อย กุ๊ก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  โอ้ หลังแมงมุมมาแล้วว่ะ Very Rare กับ Rare ออกแล้ว Extreme Rare มันต้องมาว่ะ มาเร็วมาเร็ว กุ๊ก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 อย่า อ๋อ วันนี้ได้หลังทองกับแมงมุมก็โอเคแล้วสบายแล้ว ถือว่าวันนี้ก็ยังคงไม่ top form มากแต่ก็ยังมีอะไรติดไม้ติดมืออยู่สี่กล่องหลังทอง ก็ ของอย่างนี้มันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูเกมกันดีกว่า ห้องมาแล้ว